ไยสตอมแต่มาก่อนเวลานะครับมาก่อนเวลาสามนาทีเราถึงหกข้าเข้าสถานีมันโป และสายของขบวนรยตรวจและมาตรวังพัชจาศักดิ์ขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตวจสอบส่ของสภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจกขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโม่งในพัชราที่สอง เที่ยวเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโปไปแล้วจะหยุด้งสผู้โดยสารที่สถานีโคตราราสถาีรับุรีสาข้าเป็นสถานต่อไกตามลัค่ะสถานีบ้านโป่งปงกงประเทศไทยของคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟแ่งปรเทศไ